อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
หลับตาด้วย
พุทธังภะคะวะตังอะภิวาเทมิ ฮะ
ถวาย
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอพระคุณเป็นเจ้าโปรดอวยพระพรให้ลูกนอนหลับฝันดีตื่นมา ร่างกายมีที่แข็งแรงและมีความสุขอาเมน
ไหนวะ
ถ่ายรูปวิดีโอเนี่ยพ่อเปิด